นี่คือดอกลำโพงวูฟเฟอร์ขนาด 4 นิ้ว หรือว่าดอกลำโพง mid low โดยดอกลำโพงตัวนี้ก็จะให้เสียงเบสค่อนข้างที่จะนุ่มลงลึก แล้วก็ให้เสียงกลางค่อนข้างที่จะใส โดยดอกลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นของทางแบรนด์ Mega Audio ในชื่อรุ่นว่า MA 400 V2 สำหรับดอกตัวนี้มันจะมีความพิเศษอยู่ที่มันจะเป็นดอกวูฟเฟอร์ที่จะเป็นดอกไว้คู่นะครับผมอันนี้แอดแมวเพิ่งเคยเห็นเลยครับ ไม่เคยเจอพวกดอกเสียงกลาง หรือว่าดอกเสียงกลางต่ำตัวไหนที่มันได้ตัวไว้เป็นไว้คู่ครับสำหรับราคาขายของดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะมีราคาขายเพียงแค่ดอกละ 190 บาทเองนะครับผมราคาถือว่าถูกมากๆครับเมื่อเทียบกับตัวหน้าตาแล้วก็สเปคที่ได้มาสำหรับตัวหน้าตาของเขามันก็จะคล้ายๆตัวดอกลำโพงซับวูเฟอร์นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ดอก sub ครับมันจะเป็นดอกวูฟเฟอร์ที่ให้เสียงย่านกลางต่ำให้เสียงย่านกลางเบสหรือว่าให้เสียงย่าน mid bass mid low เป็นหลักนะครับผมนั่นก็คือตัวเสียงกลางกับตัวเสียงเบสแล้วก็ในส่วนของตัวโครงเขาก็จะเป็นโครงปั๊มทรงสูงแบบนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆ แล้วก็ทีเด็ดของเขาก็จะเป็นตัวไว้ครับเขาก็จะเป็นไว้คู่ข้างละ4โอห์มครับถือว่าค่อนข้างที่จะเด็ดนะครับผมเพราะว่าไม่มีพวกดอกลำโพงวูฟเฟอร์ตัวไหนที่ให้ตัวไว้เป็นไว้คู่แบบนี้ครับแล้วก็สเปคแม่เหล็กของเขาก็โหดเอามากๆนะครับผมเพราะว่าแม่เหล็กของเขามันจะหนาถึง 20 มิลแล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง 80 มิลกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตูดดอกก็จะมีสติกเกอร์แล้วก็มาพร้อมกับรูระบายอากาศตัวไว้คอยด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของกำลังขับของดอกลำโพงตัวนี้นะครับผมเขาก็จะมีการรองรับกำลังขับที่เป็นตัววัตต์ max อยู่ที่ 120 วัตต์แล้วก็วัตต์ RMS อยู่ที่ 50 วัตต์ครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงเอามากๆสำหรับน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ
อันปวดหัวใจ ไม่วายคิดและยิ้มรับ สักนิดละเกลียวรักก็จะได้มาถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่หัวใจผูกพัน
ในส่วนตัวเรื่องเสียงของดอก Mega Audio ตัวเนี้ยเขาก็จะได้เสียงเบสที่ค่อนข้างนุ่มลงลึกฟังสบายนะครับผมเหมาะกับการฟังเพราะเป็นหลัก แล้วก็มันจะมีความหนักแน่นค่อนข้างที่จะสูงมากครับเพราะว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยช่องชักมันค่อนข้างที่จะสูงครับคุณเอาไปทำตัวระบบ 1.0 2.0 หรือว่าเอาไปทำตัวตู้ลำโพงซับวูเฟอร์ก็ยังได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงกลางเขาก็ค่อนข้างที่จะใสเคลียร์นะครับผมถือว่าเป็นดอกลำโพงย่านกลางต่ำที่เสียงไม่ได้อบอุ่นมากเกินไปครับเสียงของเขาก็จะมีความใสกำลังดีครับถ้าใครสนใจอยู่ก็สามารถจัดได้เลยครับสำหรับดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเสียงดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆครับหรือว่าถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ก็ไปดูคลิปรีวิวเต็มในช่องวิญญาณแมวเทียบแดงได้ครับผม